Later.
Hey, took that chopper with me, so you know I don't like it. That bitch calm me down while I'm smoking up pack. Make that bitch levitate like I'm casting.
เอาแหละนะครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้กับผม StingyTheGame นะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ในเกม Poppy Horror Chapter 2 นะทุกคน ซึ่งไอ Chapter 1 ผมเล่นไปแล้วนะ ถ้าอยากจะไปดู Chapter 1 นะฮะ ก็สามารถไปดูได้เลยนะฮะ ตอนนี้นะฮะ เราก็มาอยู่ในเกม Poppy Horror Chapter 2 นะทุกคนคล้ายๆกับ Poppy Playtime Chapter 2 กันทีเดียวเลยนะฮะ เพราะว่า Chapter 2 มันยังไม่ปล่อยออกมาให้เราเล่นใช่ไหม แต่ตอนเนี้ยมีคนหนึ่งได้สร้างเกมนะฮะ เป็นตัวเกมที่แบบเป็น Chapter 2 นี่แหละ คล้ายๆกับก็คือ Poppy Horror Chapter 2 นะทุกคน เอาแหละ ตัวเกมของ Poppy Horror Chapter 2 จะเป็นยังไงทุกคนนะฮะ แล้วมี Poppy อยู่ตรงนั้นด้วย แล้วมี Kissy Missy ด้วยนะฮะ ตอนนี้ Chapter 2 อาจจะมี Kissy Missy ก็ได้นะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยดูซิว่าจะเป็นยังไงนะ อ่ะ เขาไปเล่นกันเลยนะครับทุกคน ไป เอาเลยนะครับทุกคน ตอนนี้พี่ก็มาอยู่หน้า อยู่ตรงหน้าตรงป๊อปปี้เลยนะฮะ นี่ป๊อปปี้ตรงนู้นนะทุกคน ตุ๊กตาป๊อปปี้ใช่ไหมน่ะ เออ ตุ๊กตาผู้หญิงนั่นแหละนะทุกคน พี่ก็มาถึงตอนที่พี่ออกจาก Access มานะฮะ แล้วก็มาอยู่ในห้องป๊อปปี้ทีเดียวเลยนะฮะ โอเคทุกคน เพราะว่าทางยาวเราต้องเดินไปหาป๊อปปี้ก่อนดีกว่าว่าป๊อปปี้ต้องการอะไร ตอนนี้ป๊อปปี้อาจจะหลับอยู่ เดี๋ยวเราจะไปยืนอยู่ตรงนั้นแล้วป๊อปปี้ก็จะได้ตื่น เอ้า โอ้โห โอ้ ลืมตาแล้วทุกคน เอาแหละ โอเคทุกคน ป๊อปปี้น่าจะหายไปแล้วนะทุกคน โอเค แล้วมีมือให้เราเปิดประตูอ่ะ สแกน โอเคเรียบร้อยนะครับ รู้สึกว่าตอนจุดเกิดน่าจะอยู่ตรงนู้นนะ ตอนที่เรามาถึงป๊อปปี้ ตุ๊กตาป๊อปปี้แล้วน่าจะเป็นตอนจบ chapter 1 ไปแล้วนะทุกคน ตอนนี้พี่ก็มาอยู่ chapter 2 แล้วแหละนะ โอเค มันก็จะมีให้เราเก็บ
You're not afraid of the dark, are you?
โอ้โห อุ้ย เสียงป๊อปปี้นะทุกคน อุ้ย เนี่ยเสียงป๊อปปี้นะทุกคน เอ้ย นี่ทุกคนสามารถเก็บหัวใจได้ นี่นะฮะ เราเก็บได้นะฮะ ไม่ต้องดูโฆษณานะฮะ เดี๋ยวคลิปหลุดนะทุกคน เออ อ่ะ เปิดไฟเลย เกมง่ายอีกแล้วนะฮะ สำหรับเปิดไฟ โอเค เราใช้มือแดงก่อน ปึ๊บ โอเค แล้วส่วนเราต้องเก็บตุ๊กตาใช่ไหมเนี่ย อ๋อ เราเก็บตุ๊กตาได้ นี่ ประตูทางนี้ก็เปิดนะฮะทุกคน ไอ้นี่ไม่เกี่ยวนะ ประตูนี้มันไม่เกี่ยว ประตูมันแค่กำแพงเฉยๆนะทุกคน ไป อันนี้ทางนี้แหละทุกคน เราเข้าไปเลยนะฮะ เอาแหละ กดหัวใจนะ ไม่ดูโฆษณาครับ เดี๋ยวคลิปหลุดนะฮะ โอเค เราจะมาสแกนประตู2ประตูเลยนะฮะ เราสแกน2มือนะฮะ โอเค สแกน2มือเสร็จแล้ว โอเค ทีนี้หู ตัวเกมก็ chapter 2 ประมาณนี้ใช่ไหมเนี่ย ไม่รู้ว่าตัวของ chapter 2 จะเป็นยังไงทุกคน พี่ก็ไม่รู้ว่าตัวเกมเขาเป็นยังไงนะฮะ โอเค เก็บหัวใจ ไม่ดูโฆษณา เฮ้ยมีปุ่มให้กดตรงนี้ด้วยนะเราเก็บหัวใจให้หมดก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยไปเปิด
Don't be afraid. Come with me.
รู้แล้วป๊อปปี้เดี๋ยวมา เก็บหัวใจก่อนโอเคหัวใจเยอะมากแล้วเราต้องเอาตัวรอดจาก Kissy Missy นะฮะตอนนี้ฮักกี้วอกกี้มันตายไปแล้วทุกคนไม่ใช่ ฮักกี้วอกกี้ทุกคนมันก็คือนั่นไงฮักกี้วอกกี้มันตายไปแล้วทุกคนนะน่าจะประมาณนั้นน่ะ คือ Kissy Missy จะตามล่าเราแทนนั่นเองทุกคนไปเปิดไฟดีกว่าเราไม่เสียเวลาไม่พูดเยอะนะฮะ โอเคเปิดไฟก่อนนะครับทุกคน ไอ้ chapter 2ก็ไม่รู้เป็น ตัวเกมเป็นประมาณนี้หรือเปล่านะฮะประมาณว่าเขาเลยปล่อยให้เราโหลดเล่นเลยนะฮะโอเคเปิดไฟนะฮะ โอเคหมุนยากจริงเลยเราปรับมุมนี้โอเคเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราจะ เฮ้ย โหป๊อปปี้เดินผ่านประตูเฉยเลยตกใจหมดโอ้โห เฮ้ย ผมว่าเราต้องเก็บหัวใจแน่เลยต้องป้องกันอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเราต้องเก็บตุ๊กตาใช่ไหมเนี่ยโอ้เก็บได้ด้วย โอเคเก็บได้นี่นะฮะเก็บได้หมดเก็บได้แต่ทีนี้เก็บทางนี้ เอาแหละเหลืออันนึงนะฮะเก็บเลย โอเค ไปเปิดประตูสแกนมือนะฮะ เปิดได้แล้วนะทุกคนจะมีทางแบบนี้ให้เราเข้าไปนะฮะ ทางอะไรทุกคน โอ้ย ปุ๊บโอ้ยเลี้ยวไม่ได้โอ้ยตอนแรกเลี้ยวไม่ได้ โอเคเรามาทางนี้ใช่ไหม ตอนแรกโหเจอเครื่องอะไรเนี่ย อุ้ยแหลกๆเดี๋ยวนะ เก็บหัวใจก่อน เอาแหละ
Don't be afraid.
อุ้ยเสียงป๊อปปี้นี่ว่ะ
Come with me.
โอเคป๊อปปี้แป๊บหนึ่งนะ ตกใจกับป๊อปปี้มากอันนี้อะไรอะสแกนได้ไหม คืออะไรอะเอากุญแจเหรอ โอ้ย อ๋อไปเอากุญแจ โอ้ยเขาบอกว่าให้เราหนีฮักให้เราหนี Kissy Missy ไอ้สีชมพูคนนั้นใช่ไหม เฮ้ยเนี่ยเจอฮักกี้วอกกี้ตายตรงนั้นน่ะเนี่ยทุกคนพี่เจอมา นี่มันตายตรงนั้นนะทุกคนพี่บอกว่าไอ้ลูกบอกว่าฮักกี้วอกกี้มันตกลงมาทางนี้นะโหไม่น่าเชื่อมันตายจมเลือดนะโอ้โหดูเลือดนะแล้วดูหน้าตาดิแฮ่ฮักกี้วอกกี้แฮ่ โอเคลองรอสิเวลาเรารีบไปดีกว่าทางไหนเนี่ย โอ้ my god ให้เราหนีฮะ Kissy Missy ใช่ไหมเนี่ยโอ้พระเจ้าระวังนะครับทุกคนเราต้องหนี ค่อยๆ เปิดประตู โอเคเกือบไปจนได้นะฮะ ตอนแรกน่าจะ Kissy Missy ตามมาแน่เลยทุกคนเราหันไปดูดิ ใช่ด้วยเกือบไปแล้วทุกคน ค่อยๆนะฮะโอเคเปิดประตูมาแล้ว โอ้โห ศพใครเนี่ย ไอ้หวัดดีป๊อปปี้ โหจ้องมองเราเลยนะจ้องมองพี่เลยนะโอ้โห ตกใจหมด เฮ้ย ว่าไง ป๊อปปี้ สวัสดีเพื่อน โอ้ โตตามมี ชีวิตนะทุกคน
Help me. I'm begging you. Can you help me?
เออ เดี๋ยวฉันช่วยป๊อปปี้ให้ ฉันต้องปกป้องป๊อปปี้แน่เลย Kissy Missy มันตามมานะฮะ ตอนนี้หัวใจประมาณแค่12เอง โอ้ไม่ นี่คือการรอดชีวิตจากฮักกี้วอกกี้ใช่ไหมเนี่ย ไม่ เราต้องเปิดประตูใช่ไหมเนี่ย แล้วก็เปิดตรงนี้ แล้วก็เปิดตรงนี้ แล้วก็ โอ้โห โอ้ เฮ้ย หนีก่อน เฮ้ย เฮ้ย เนี่ย เร็วเร็วเร็วโอ้ เกิดก่อน โอ้ ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย อย่าตายนะ เร็ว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  วิ่งให้ถึง วิ่งให้ถึง เจอ Kissy Missy แล้ว เร็ว เร็ว อย่าเหนื่อย เร็ว เร็ว มาตามเรามาแล้ว
I'm alone and scared. I lost my mommy.
รู้ แล้ว
Can you help me?
เอ้ยเอ้ย มันมาแล้ว เปิดประตู โอ้โห โอ้ย ไอ้ Kissy Missy มันตามมาโคตรเร็วเลย เฮ้ย เฮ้ย น่าจะเป็นตอนจบนะเนี่ย เราหนีมาแล้วนะฮะ รู้สึกว่าตัวเกมน่าจะประมาณนี้หรือเปล่าของ Chapter 2 เอาประตูเปิดแล้ว คิดไปโดนเฉยเลย ป๊อปปี้บอกว่านี่คือทางนี้แหละที่ต้องการนะฮะ ป๊อปปี้บอกว่านี่คือทางนี้แหละ นี่คือห้อง อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยดีกว่า Chapter จบจะเป็นไง สวัสดี ป๊อปปี้ ฉันขอไปหานะ เฮ้ย โอ้โห เมื่อกี้อะไรวะ ไอ้ตาแก่นั้นมาจากไหนวะ เฮ้ย Chapter 2 จบแล้ว รอติดตาม Chapter 3 ไอ้บ้ามันยังมี Chapter 3 อีกเหรอวะเขามีแต่ Chapter 2 เดียว โอ้โห อะไรวะเนี่ย เฮ้ย จบแล้วนะฮะทุกคน เรารอดมาได้ในสำหรับ Chapter 2 แต่ว่ามันจะมี Chapter 3 เนี่ยมันจะมีหรือเปล่าทุกคน รอดูกันได้เลยนะฮะ เอาแหละนะครับสำหรับเกม Poppy Horror Chapter 2 นะครับ ถ้าอยากจะน่าสนใจอยากจะเล่นนะฮะ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปในไปโหลดใน Play Store ได้เลยนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้สยองเกมสยองขวัญก็อย่าลืมรอติดตามแล้วกัน ก็สำหรับคลิปนี้ทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนก็สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายนะครับ
Make that bitch levitate like I'm casting a spell. 40 go through a storm, now that nigga in hell. Give a fuck what you saying, I'll fuck her your granny. That bitch give it.